สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับร้าน KiKi4Shop เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จะมารีวิว BS Battle Spirit นะครับผมโคลัมโบนะฮะที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดนะครับ CB 27นะฮะ เป็นของ Gundam นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด จะพูดว่าเป็นชุดของใหม่ก็ไม่ใช่ แม่งของรีเยอะเหลือเกิน มีทั้งตั้งแต่ SD ยันของบล็อกหลักชุดแรกเลยนะฮะ ของ Gundam เลย ก็จะหลักๆก็จะมีรีของนี่เป็นตามหน้ากล่องเลย Gundam Seed Gundam ดับเบิลโอแล้วก็ Gundam ตัวล่าสุดที่ออกในอนิเมะWitch from Mercury นะครับผมแม่มด ลาพุธนะครับ ซึ่งก็ของ3อันนี้ก็จะมีของรีของใช้มาด้วยไม่ว่าจะเป็น ดังดับเบิลโอก็มีดับเบิลโอไลเซอร์ กับดับเบิลโอทันซัม XX รีมาด้วย หลักๆเลยก็จะมีเนี่ยรีแล้วก็มีของพวกชาเคาน์เตอร์ ใน1กล่องก็จะมีซองทั้งหมด20ซองนะครับแล้วก็จะมีสุ่มเป็น sleeve 20ใบให้ ก็จะมีทั้งหมด6ลายนะครับผมก็ตาม ที่ออก Gundam ภาคที่ออกในนี้เลยไม่ว่าจะเป็นฮาซเวย์ยูนิคอนอย่างที่เห็น ชาเคาน์เตอร์แอคแท็ก อะไรกัน Gundam Seed Destiny ดับเบิลโอ Gundam Witch from Mercury 6แล้วพอดี ก็ในหนึ่งกล่องมี20ซองนะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้ของรีอะไรบ้าง เดี๋ยวแยก sleeve ไปก่อน ไล่ทีละซองเลย พวก common เลย 1 2 3 4 common 4 R 1 เอ็กเซียรีแพร์ทู ใบใหม่ใบใหม่ คิระ R 2ใบอันนี้แล้วก็ common 4ใบ โอเค ก็ยังคงมีเทนเซด้วยนะครับผมแล้วก็มี GW ให้ด้วยนะฮะของข้างรอบนี้ก็จะมีเป็นของรู้สึกจะซีดนะถ้าผมจะไม่ผิด 1 2 3 4อ้าว5อันนี้ M รอบนี้เป็น common รอบนี้เป็น common 5ถ้างั้น มีรีนะ นี่ฮาโลไอตี ของใช้ของภาคซีดนะครับรีมาให้ด้วยนะ ไปใหม่หนึ่งสอง เวอร์ชิลของ SD ก็รีมาให้ด้วยนะ บางคนก็ใส่นะครับผม มันเป็นตัวบล็อกฟรีนะ เล่นคู่ทานซ้ำเมื่อตีเมื่อบล็อก สามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับผม เอาทานซ้ำไลเซอร์ เอ้ย เอาทานซ้ำ Gundam ที่เป็นชื่อเนี่ย เวอร์ชิลเนี่ย ที่เป็นหน้าทานซ้ำเข้ามาในสนามแทนนะครับ ประมาณขึ้นมือ มันกลายเป็นตัวบล็อกฟรีได้หนึ่งสองสามสี่ ห้าอันนี้เป็น M แน่เลย แสดงว่า M นี่น่า ถ้าได้ M นี่น่าจะเป็น common 5นะฮะ ถ้าเป็น R นี่น่าจะได้ R 2ใบ common เหลือ3 common เหลือ4สิ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า XX นี่ อันนี้คือ XX double O อะไร XXO Riser นะครับ เฮ้ย ต้องบอกว่า Transum Riser สิ มันคือ Double O Riser นั่นแหละ แต่มันเป็นร่าง Transum Riser เป็น XX รู้สึกจะของชุด น่าจะชุดหนึ่งสองชุด2ของ Gundam นี่รีมาให้ด้วย เป็นใบใช้งานเหมือนกัน เทคบอกว่า <laughs> change ครับ change จ่าย6นะ ลด4ฟ้า change มาสลับกับ Double O ครับ เมื่อ change ปุ๊บ ทำลาย cost รวมกันไม่เกิน10แล้วก็สลับที่กับ ติดชื่อ Double O ตัวมันเองก็เป็น Double O Gundam นะครับนี่ด้านบนบอกอยู่ตัวมันเป็นด้วย แฟดครับ บอกว่า ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายครับ เอามือตัวเองอะไปเป็นมือเพย์ครับ ก็คือเอาไปวางแพ้ให้ทั้งสองฝ่ายดูเลย แล้วก็หลังจากนั้นนะถ้าเกิด มี5ใบหรือมากกว่าครับผม น่าจะ5ใบหรือมากกว่านะ ถ้าผมจะไม่ผิด มันจะกลายเป็น5 gem ครับตัวมัน combo ก็คือเมื่อก่อนก็คือฟาร์ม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 ฮะ แล้วก็ ลง Double O Riser แล้วก็ change เป็นตัวนี้ แล้วก็จบแค่นั้นเอง5 gem ง่ายๆ เทไปแล้วหนึ่งสอง นี่ก็ใบที่เก่ง ของ Before Mercury ครับผม บอกว่าที่ฝั่งตรงข้ามฮะการใบนี้มันจะกลายเป็นคอร์ส4เท่ากับว่าไล่แค่1ถ้าเกิดเรามีซูเลต้าในสนามครับผม มันจะการใบนี้บนมือไม่รับผลฝั่งตรงข้ามครับ เลือกใช้1เทคนะฮะ เลือกระหว่างจบ battle เลย หรือ เลือกไทยนักเรียนมั้ง1ใบฟื้นสภาพ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิด เทียบ BP ชนะครับผม คือสู้แล้วชนะ BP ฮะผม แล้วเราได้ life คืน2จากวอย ไอ้ที่ท่าที่มันไอ้ที่มันคติมันอะ ถอยได้1ก้าวต่อได้2ฮะอะไรนั่นแหละ ชื่อเวทมัน 1 2 3นี่ก็รีมาให้ของใช้ยูนิคอร์นเหมือนกันใน ST นะครับผมฮาโล ผมว่าลงมาเปิด2ครับ หยิบตามไทยนี้เลย1ใบAttack Step เริ่ม Attack Step เรา นำ <coughs> คอจากแทส3เมตรนะครับผมที่ไม่ใช่โซคอมาไว้ที่ MS เราได้1ใบ สีแดงนะ ไว้ที่ MS สีแดง1ใบ ของใช้ 1 2 3 4 <coughs> ฮาโลฟ้า ต้องบอกว่าหลังๆอ่ะมันไม่มีใครใช้ มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ก็รีมาก็ดีครับ 4 5 M นี่ เวอร์ชิลทันซัม ก็เล่นกับตัวที่บอกเมื่อกี้คือสลับ หนึ่ง อันนี้ก็รีมาใช่ปะวะใช่ของ SD เหมือนกัน บอกว่าลงมาครับเปิด4หยิบ สไตล์ Gundam อะฮะ1ใบขึ้นมือ ที่เหลือกลับไปใต้เด็ก ถ้าเวล2ครับผม ถ้าเวล2หยิบ ผมเปิดเราฮะ จะสามารถหยิบ NF MS 1ใบ ขึ้นมือได้1 2 3 4อาเลลูยาก็ให้มาด้วยนี่รีเหมือนกันจาก SD พวกนี้ของใช้ Double O หมดเลยนะครับผม เสร็จง่ายๆครับ ลงมาจั่ว2ทิ้ง1ดังนั้นจ่าย1เรียก CB คอร์สไม่เกิน3จับมือลงสนามได้ นะ เทคล่างนี่ เฉยๆมาก รู้สึกจะเป็นคอร์สไม่เกิน5มั้ง ไม่โดนบล็อก หลักๆเขาก็มาจั่ว2ทิ้ง1ฮะ ไม่มีอะไรมากเลย 4 5 X ใบแรกของบล็อกนี้ เป็น X รีซะด้วยนี่ Double O Gundam รีมาเหมือนกันนี่อยู่บล็อกเดียวกัน รีมาจากบล็อกเดียวกันครับน่าเป็นชุด2เหมือนกันนี่ ติ้งเตียงติ้งจังตั้งแต่งแต่ง เอ้ยชุด1สิถ้าจะไม่ผิด แต่ไอเนี่ยมาชุด2นี่ รีมา ต้องแต่งต้องแต่งต้องแงงแงงแงงต้องแงงต้องแงง ก็สวยดีครับผม แต่ผมชอบ art เก่ามากกว่านะ ถ้าเป็นตัว Double O แต่ทันซ้ำนี่ art ใหม่สวยดี ใช้ได้ หนึ่ง คิริออสนี่ตัว key หลักของ deck จัดอย่างนั้นได้เลย เทคง่ายมากครับผม แฟดแทรกแซงฮะ จ่าย4ลด2ฟ้า แทรกแซงคือ ตามเงื่อนไขเลยครับผมเทอมฝั่งตรงข้ามฮะ cost ของการ์ดใบนี้มัน สามารถใช้เป็นไอพวก unit ที่เป็น CB ครับผม Gundam สีฟ้าข้างในหลุมได้ ก็คือมันจะจ่ายน้อย แล้วก็แฟดลงสนามได้เลย คล้ายๆพวก quick แต่ gem นับในหลุมเอา เทคบอกว่าเวล 1-2 ครับ เมื่อลงมา หรือเมื่อตีครับผม 1 ครั้งต่อ turn เอา core จากวอย1เม็ดวางที่ตัวมันครับ แล้วก็เทคเมื่อตีก็ทันซ้ำ เอา ตัวมันขึ้นมือแล้วก็เรียกคิโรทันซ้ำในหลุมเข้ามาในสนาม คิโรทันซ้ำก็ให้มาด้วยนะฮะ ตัวนั้นก็เป็นตัว key เล่นคู่กัน เซซึนะเทคเดียวกับริยาเมื่อกี้เลย คล้ายๆกันแต่เซซึนะจะได้ใช้มากกว่า เพราะว่าเทคด้านล่าง หัว R นี่ เอ้านี่มี M 2ใบ ของใหม่ ของใหม่ อันนี้ของใหม่ ตัวของฮัสเวย์เก่งครับ แต่จำเทคไม่ได้ขอโทษด้วย ใครสนใจ หาอ่านเอาได้ เขามีแปลแล้ว 1 2 3 4 5 โอ้ X ใบที่2เป็น ไฮนิวครับ เอ้ย เป็นนิว Gundam ครับ HWS ครับผม ของภาคชาเคาน์เตอร์ก็ยังไม่ได้ทิ้งนะ อันนี้ใบใหม่ ใบใหม่ไม่ใช่ลี 1 2นี่ให้ยานมาด้วยฮาร์เกนเจน 3 4 5 โอ้ ผมได้แต่รีแฮะ อาเช่ครับ ใบที่โดนลิติกเหลือใส่ได้ใบเดียว เพราะความโกง และความเก่งที่เวอร์วังมาก เทคบนบอกว่า เมื่อเราเจ็บ life ครับผม หรือว่าเมื่อเรา ride รถ แค่เมื่อเรา ride รถเลย หรือฝั่งตรงข้าม เมื่อเราหรือฝั่งตรงข้ามก็ได้มั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ride รถ แล้วมี unit หรือมี unit ถูกทำลายครับ จ่าย1ลงได้เลย จ่าย1อ่ะ cost จ่าย1อ่ะ โดดลงมาได้เลย ไม่สนช่วง timing ด้วย ขอแค่ครบเงื่อนไข เทคเมื่อตีเมื่อบล็อกครับ สามารถเลือกครับ เทคเมื่อตีเมื่อบล็อก เลือกทำได้3อย่างนะ ขึ้นอยู่กับว่าเรา มีคอจ่ายสูงสุดเท่าไหร่ จ่าย1ครับ ทำลาย คอร์สไม่เกิน7 1ใบ จ่าย2ครับฟื้นสภาพมัน จ่าย3ครับ1ครั้งต่อ turn ครับ ทิ้ง deck ฝั่งตรงข้ามฮะ6ใบครับ เนี่ย ก็ง่ายมากเลยก็จ่าย3มันก็ได้ทั้ง3อย่างเลยแค่นั้นเอง ก็ เมื่อก่อนมันก็โดดโดดมาตีโม่ไปเลยครับแค่นั้นแหละ ตีโม่บอกโม่ ไป โดนลิติกเหลือใบเดียวนะฮะใครหาใส่ก็ ซื้อเก็บไว้สักใบก็ไม่เสียหาย ทำภาพมาสวยกว่าภาพหลักด้วยนะความรู้สึกผมอะผมชอบอาเช่มากกว่าภาพนี้เท่ดี ฮัลโหล เอ็ม ยูนิคอน รู้สึกผมเปิดได้รีเยอะยัง ก็รี ป๋าเก่งนี่ X นี่ ภาค Before Mercury Aerial Gundam นะฮะ รุ่นเสริมแพทแล้วนะครับผม เทคเมื่อ Advance หรือเมื่อตีครับ เลือก unit ฝั่ง ตรงข้ามครับผม BP ลบรวมกันนะฮะ BP ลบ10,000 เลือกกี่เป้าก็ได้นะ สมมติเลือกตัวหนึ่ง5,000ตัวหนึ่ง5,000ก็ได้ BP ลบ10,000ถ้าเป็นศูนย์ถ้าตัวนั้นเป็นศูนย์ถูกทำลายครับ แล้วก็จั่วการ์ดใต้ deck นะ ตามจำนวนที่ถูกทำลายไป TO เขา2กลายเป็น3 gem X 4แล้วอะ XX 1น่าจะไม่เหลืออะไรให้ผมลุ้นแล้วมั้ง เพราะ XX ปกติมันก็จะกินที่ของ Secret เฮ้ย 2ใบ ชุดนี้ถ้าถามว่าน่าเปิดไหมน่าเปิดครับ ใครยกตั้นได้ก็โอเคครับสำหรับคนที่ อยากเล่น Gundam นะ เพราะว่าคุณจะได้ทั้งของรีแล้วก็ที่สามารถทำให้คุณไปจัด meta ได้เลยอ่ะ อย่างเช่น Gundam ดับเบิลโอเงี้ย มันก็ยังจัดว่าอยู่ในแบบ tier อาจไม่ได้อยู่ S แล้วอยู่ประมาณ B กับ A นิดๆเงี้ย เพราะว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดเพราะคุณก็สามารถเอาไปมันไปแข่งในโคลัมโบได้เลยหรือจะเป็นไฮเฟนด้วย มันก็สามารถตบกับของเก่าได้อยู่หรือของชุดหลักได้ครับ โดยเฉพาะภาคซีดเนี่ยมันรีรู้สึกจะรีพวกสไลด์ฟรีดอมอะไรมาให้ด้วย นี่ GW มาให้ด้วยนี่ของใหม่ เป็นหัว R เหรอ แต่ก็ชุดนี้คุ้มครับโอเคครับ 1 2 3 4แต่ผมมีของเก่าแล้วไงผมอยากได้ของใหม่มากกว่า M นะเพเนโลเปเอ๊ะเจ้าอะ ไม่ใช่นี่หว่าตัวนี้กุชชี่ กุชชี่ อัสลันก็เก่ง <coughs> ใช่ครับง่ายๆก็คือถ้าคุณอยากเล่น เอาง่ายๆ <coughs> ใครชอบภาค Double O ใครชอบภาค Double O ใครชอบซีด หลักๆเลย2อันนี้ <coughs> ใครชอบยูนิคอร์นด้วยยูนิคอร์นก็ได้อยู่คุณเปิดชุดเนี้ยคุ้มเพราะคุณ เผื่อคุณเล่นได้ทั้ง3อันเลย เพราะว่าของเก่าอะไรของใช้รีมาครบแล้วแม้แต่ไอ ตัวอองเดย์ ของยูนิคอร์นอะ มิโนวาไอที่เขาขายใบละ900อ่ะเขาก็รีมาให้คุณด้วยไอหัวอา นี่ หนึ่งในคีย์คิวดอทันซัมครับ <coughs> เทคบอกง่ายๆเลยครับถ้ามาด้วยผลของทันซัมฮะ ไม่ใช่ เทคบอกง่ายๆเลยว่าเมื่อลงมาครับผม วางคอ1เม็ดที่ตัวที่ CB ของเรา1ใบกับยานแม่ครับ ตัวมันก็ได้ ลงมาตัวมันก็ได้แล้วใบหนึ่ง ง่ายป่ะ แค่นี้มันเอามาปังคอ ก็เทิร์น3อ่ะคุณลง คิโลธรรมดา ตีไปเปลี่ยนไปนี่แล้วก็ผ่านแล้วได้ละ2แล้วมี ยานแม่อยู่คุณได้ละ3เม็ดแล้วก็บอกผ่านเทิร์นไปแค่นั้นเอง นี่คางาริ ว่า อ้าวหมดแล้วเปิดเพลินๆโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง M 1 2 3 4 5 6 7ใบ เนี่ยใบแพงใช่ป่ะ ใช่เนี่ย M7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 58ใบ X 4ใบ XX 1ใบอันนี้น่าจะเป็น Secret น่าจะกินที่กัน โอเคครับที่เหลือก็ Common ซึ่งเป็นส่วนมากก็เท่าที่ผมมองมันผ่านก็เป็นของใช้กับของใหม่รวมกัน ซึ่งเป็นของใช้ที่ค่อนข้างคุ้มไอ้พวกฮาโลพวกนี้ก็คุ้มแล้ว ยกเว้นของสีฟ้าที่อาจจะก้ำกึ่งกึ่งใช้บ้างอาจจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่จริงๆอ่ะผมจำได้มัน spoil อยู่ว่าเขามีรียานในที่เป็นยานจ่าย1จั่ว2กันมาให้ด้วยมั้ง <coughs> ได้3หรือว่าไม่ได้ให้วะจำผิดวะ เพราะนี่ไม่เจอเลยนะ เจอแต่ลานปโตเลมี2อ่ะ หลักๆเขาใช้ปโตเลมี1อะครับมันโดนใช้จนมันลิติก ไล่แค่2มี CB อยู่จ่าย1จั่ว2ทิ้ง1แค่นั้นแหละเก่งละ อย่างโกง โอเคครับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ